ยิงติดบล็อกครับเก็บได้ครับตั้งป้อมซ้ายยิงยังติดอีกทีครับ เบสครับตัด แล้วเบสครับเปิดมาโมงหนุนครับ แหมนี่ครับพยายามจะโมงครับ โมงมาที่โน้ตครับอ้าวแล้วไปดีด สั้นไปครับแล้วตัดได้ครับของยักษ์เขียวครับมาที่เอ็มครับ วนคืนมาให้เบสครับ ตักมาสปีดลูกนี้ไม่ทันครับ เล่นเรือมาเลยครับอยู่ที่เฮงครับ เฮงนี้ เข้าไปตรงกลางครับเป็น playmaker ครับเฮงแม่จะจ่ายลูกนี้ครับยังดักได้ครับเอกมาที่เก่งครับ คืนให้เอ็มครับ เอ็ม มาที่โตโต้ครับ ค่อยๆเซตครับเอ็ม คืนให้เอกครับ ถ่ายด้านขวาครับโตโต้ หยอดมาโน้ตดักได้ครับตั้มครับ โหม่งคืนให้เต้ครับ ตั้งที่เฮงครับ พยายามหาช่องครับยังเจาะไม่ได้ครับพี่มัดครับตั้งป้อมครับ เข้ามาที่เฮงอีกทีครับ เฮงดีแล้วช่องมาที่ตั้มครับอาที่เฮงครับ จ่ายทะลุให้เต้ครับแม่บอลไปจนหลังนิดนึงครับโอ้โหแม่ไม่เข้าด้านในครับ แล้วจะสวนเร็วแม่จับไม่อยู่ครับโน้ตได้เคลียร์ทิ้งไปเลยครับ ทุ่มให้เอ็มครับ นี่ครับมันแน่นก็คืนไปใหม่ครับให้เอกครับ เดี๋ยวได้ทุ่มครับยักษ์เขียวครับ สกัดลูกนี้ก็ออกข้างครับ ได้ทุ่มกินแดนขึ้นมาครับของยักษ์เขียวครับ พอกันส่วนที่กับแก้วครับ 1-2 ออกมาได้ครับให้เอกครับ เริ่มเซตบอลเท้าสู่เท้าครับ เบสครับทิปโด่งมาแล้ว แหมโน้ตยังบุกได้ดีครับเก็บลงครับเต้ ให้เบสครับ เบสใช้ตัวบังครับตัดเข้าในจ่ายมาได้สวยครับ แล้วไหลขึ้นมาเต้เท้าซ้ายเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหแรงไปครับแม่ถ้าเปิดต่ำกว่านี้นิดนึงนี่เข้าหัวพี่มัดเลยนะฮะโอ้โหแกเปิดยัดครับ เปิดยัดแล้วไปเปิดโด่งครับแม่ ถ้าต่ำกว่านี้สัก นิดหนึ่งนี่มีโอกาสได้ลุ้นเลยครับ ยังประมาทไม่ได้ครับแม่ โดยเฉพาะทีเด็ดนะฮะของเดอะบูครับจับตามองและหมายเลข21นะฮะ แมตช์ที่แล้วนี่เขาเป็นคนทำประตูตีเสมอได้ครับ แบบนี้เขาก็เล็งๆอยู่นะฮะ จะทำได้เหมือนแมตช์ที่แล้วหรือเปล่าครับมาติดตามนะ เดี๋ยวลูกนี้เป็นลูกทุ่มนะฮะ ของยักษ์เขียวครับ โดยเบสครับ โตโต้ครับ ถึงบอลลงครับขึ้นเบสครับเบิ้ลเข้าในนี่ก็ถึงโน้ตครับ โน้ตจ่ายติด เกือบถึงทางด้านของเดฟครับ อย่างได้ทุ่มนะ โดยทางด้านของเซียเฮงครับ เดฟคืนให้เฮงครับ เดฟใช้ตัวบังครับพยายามจะพลิกเข้าด้านในครับโดนเบสประกบอยู่ครับแหม ลูกนี้ครับเบสนี่บังได้ก่อนครับ เดฟพยายามจะ ลงตัวเปิดครับ ไปเป็นลูกฟาวนะฮะของยักษ์เขียวครับ หยอดโดมาเลยครับอ้าวแล้วตกมาถึงโตโต้นะครับ เปิดเข้าในแล้วยิงลูกนี้ฉลับแล้วต้องแม่นี่ครับโอ้โห ปีครับ รับได้ครับ เปิดมาก็ยังติดครับ คืนสั้นๆมาครับเอ็ม คืนให้เก่งครับ ยิงติดครับ แล้วเก็บได้ครับด้านหน้าของยักษ์เขียวครับคนเดียวครับจะแหวกสองไม่ผ่านครับเฮงต้องลงมาช่วยครับแหมวนหนีครับ วนม้วนห่างนิดนึงครับเป็นม้าน้ำนะฮะ หยอดเข้ามาลูกนี้แม่ตัวโตครับพักอก หล่นไปถึงเบสครับ วางยาวแล้วเก็บลงได้ครับคนเดียวครับของยักษ์เขียวแหมพี่มาตรงลงมาช่วยครับยื่นคืนให้บีได้สวยครับ คืนมาตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่พิมัสครับ เดฟครับคืนครับให้โน้ต ค่อยๆเซตครับบอกเพื่อนขึ้นเติมครับถ่ายด้านขวาครับให้โทมัสครับ คืนครับเดฟ เดฟจอดไม่ถึงเฮงครับ เอ็มมงแหมเดฟก็ยังเก็บได้ครับ นี่ครับเล่นง่ายๆครับคืนกันใหม่ครับค่อยๆเซตครับ มาที่เดฟอีกทีครับลงล้วงต่ำเลยครับมาบอลครับ มาที่ตั้มครับคืนเดฟครับ เกมมันนั่นก็ถ่ายมาด้านซ้ายครับให้โน้ตครับขึ้นมาแล้วครับด้านซ้าย ดึงบอลหลอกครับคืนให้เต้ครับเต้อัดเข้าใน มายิงลูกนี้ ของเอกนี่เขาว่ากด หมดได้ครับ ตัดสินใจ เตะสกัดออกไปเลยครับ เปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนนักเตะจากอิตาลีครับลงไปครับ เป็นทางด้านของเอฟครับ แหมเฮงครับ โดนประกบแบบแม่แล้วจังหวะสุดท้ายครับเป็นเฮงครับที่ทำบอลออกครับ ได้ลูกครับ ทุ่มให้เอสครับแม่ จับบอลแล้วมันบอลแรงไปครับ ทุ่มเร็วๆครับของเดอะบูฟครับ มัดคืนให้บีครับ คืนให้พี่บัตครับ ถ่ายด้านขวาครับตับ คืนให้โทมัสครับมีเวลาตั้งป้อมครับไหลมาสวยครับเดฟถึงเส้นหลังยัดเข้ามาเสาสองปล่อยให้เต้ครับจับหนึ่งจังหวะเท้าซ้ายแม่ลูกนี้ครับ กะกึ่งยิงกึ่งเปิดครับแม่บอลนี้ออกหลังไปเลยครับ โตโต้ครับจะให้เอฟครับ โดนนี้ดักออกข้างไปเลยครับ อย่างได้ทุ่มครับของยักษ์เขียวครับโดยโตโต้ครับให้เอฟครับ โตโต้พลิกมาลูกนี้แล้วโดนเกี่ยวกับฟ้าครับ แหมนี่ ล้มลงไปนอนนิดนึงครับ อาจจะงุกนะ
No pagode, no baile funk, ela desce rebolando com seu jeito instigante. É no pagode, no baile funk, ela desce rebolando com seu jeito instigante. Caída rocha lança, ela bebe,
เหมือนเปลี่ยนเลยครับ ครับฟรีคิกครับด้านขวาครับริมเส้นด้านขวาของยักษ์เขียวครับ เปลี่ยนทางด้านของเก่งนะฮะลงมา หยอดมาเสาแรกแม่ยังเกี่ยวไม่ได้ครับเอ็ม เปิดฉลับครับ เตะมุมครับของยักษ์เขียว
Equipe Os Descarados.
หยอดมาเสาสองได้มองลูกนี้เซฟครับต้องเคลียร์เลยครับแม่ วันนี้ครับบีครับ ถือว่า super save เลยครับ คู่ต่อไปนี่เป็นนายพลนะฮะเจอกับบิกินเนอร์ครับ มาถึงสนามก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะฮะ ลูกตั้งเตะครับของเดอะวูฟครับ เดฟครับพาบอลขึ้นมาเองครับจ่ายทะลุมาเฮง เกี่ยวบอลลงครับล็อกหลบมา2คนครับพลิกเข้าในยังได้ครับเฮงล็อกเข้าขวาแล้วแม่ แล้วลูกนี้ครับแม่พยายามจะเข้าเล่นบอลครับ เบฟนี้บังบอลได้ครับ แล้วโดนทำฟาวไปครับแม่ เกือบสวยครับจังหวะแหวกของเฮงเมื่อสักครู่ครับแม่เกือบได้ยิงครับ เป็นฟรีคิกครับของยักษ์เขียวฮะ พอสั้นครับให้เดฟ เปิดติดนะฮะยังได้ทุ่มครับ เดฟเข้าไวเลยครับ นี่ครับใจเย็นครับ ใจเย็นเลยฮะออกมาครับ ให้ผู้ตัดสินทำหน้าที่ครับจังหวะบังแล้วจะพลิกครับ ออกมาก่อนครับออกมาก่อนครับให้ผู้ตัดสินได้ทำหน้าที่ครับ ใจเย็นก่อนนะ คนที่ไม่เกี่ยวมาก่อนครับให้ผู้ตัดสินตัดสินเลยครับ เราไม่เกี่ยวมาครับ นี่ครับผู้ตัดสินต้องชี้แจงครับจังหวะฟาวล์นี่ฟาวล์ยังไงครับนี่ครับ การเตะบอลครับกระทบกระทั่งกันเรื่องปกติครับที่กัปตันต้องยอมรับคำตัดสินนะฮะ ได้เป็นลูกฟาวล์ครับของยักษ์เขียวครับ อีกทีครับยักษ์เขียวครับยัดเข้ามาแล้วน่าจะฉลับครับ เตะมุมครับทางซ้ายครับของยักษ์เขียวครับ ทางด้านของเน่งครับหยอดเข้ามาแล้วเดฟโบงเสยทิ้งออกไปครับ ในทุ่มครับของ ยักษ์เขียวนะฮะโดยเอ็มครับ เก่งตวัดเข้าในครับแล้วดักได้ครับเดฟจะสวนเร็วครับพาบอลกระชากขึ้นมา ถ่ายไปด้านขวาครับให้ตั้มครับเกี่ยวเข้าในครับตั้มโยกหลอกตัดเข้าในยังไม่จ่ายครับคืนให้เดฟครับวางหยอดมาลูกนี้ไม่ผ่านครับเองมงขึ้นมาเอฟเก็บลงแล้วเดฟถึงบอลครับแม่ที่มันเกี่ยวลงไม่ได้ครับ เน่งครับของยักษ์เขียวขึ้นเกมมาทางด้านขวาครับกระชากบอลมา แล้วจะไปเองครับแล้วแม่เต้ครับ นี่ครับบังทางบอลได้ดีครับ ทุ่มเร็วมาครับให้เฮงแม่จะเก็บลงลูกนี้เก็บลงไม่ได้ครับ แล้วเปลี่ยนตัวครับ ส่วนทางด้านของป๊อกครับลงมาครับแทนทางด้านของพิมัสครับ ออกมาชาร์จแบบนิดนึงครับ นี่ครับอายุอานามก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วครับไปวิ่งกันวัยรุ่นก็ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ <laughs> วางขึ้นมาครับของยักษ์เขียวครับให้เอฟครับ เก็บลงแล้วถ่ายมาด้านขวาให้เก่งแม่แรงไปครับ แหมถ้าเบากว่านี้นิดหนึ่งนี่เก่งมีโอกาสเก็บลงแล้วได้ยิงเลยฮะ เสียทุ่มให้กับเดอะวูฟครับมาที่จอห์นนี่เดฟครับ ถ่ายมาให้โน้ตครับคืนเดฟครับ ยัดฟอกครับฟอกจะแหวกหลบมาได้ครับเต้ซ้อนมาแล้วเปิดมาที่2-2แม่ยังรับไม่ได้ครับ แม่ ของกล้องครับ ปาไปได้ครับ ปามาตรงกลางก็ไม่เอ็มครับ ทีลูกนี้ก็ลึกไปครับ เป็นสั้นครับอยู่ที่โน้ตครับทางซ้ายครับอยู่ที่เต้ เต้ยัดเข้าในตั้มจับไม่อยู่ครับ แล้วเอกตะลุยมาที่เดฟครับ เดฟให้ตั้มครับไหลมาแหมยังได้ครับตั้ม มันแน่นครับ ตั้มพยายามวนหาช่องครับ ยังดึงหลอกครับให้เดฟครับ เดฟขวางคืนมาให้โน้ตครับ ตั้งป้อม แม่ยิงครับแม่ไม่ตรงครับ นี่ครับ การจบสกอร์ครับของเดอะบูฟครับ ยังไม่เข้าเป้าครับ เป็นลูกตั้งเตะครับของยักษ์เขียวครับ หยอดโด่งเลยครับ ดีนี่ปล่อยออกไปเลยฮะ เปิดยาวครับมาให้เฮงครับ ทางด้านขวาครับหลุดมาแล้วครับตั้งป้อมซัดลูกนี้ติดบล็อกเต็มๆเลยครับในทุ่มอีกทีฮะ โดยเฮงครับคืนมาครับทุ่มให้โน้ตครับ พยายามถึงเกมครับของเดอะบูครับยิงไกลก็ติดครับ นี่บางทีเจาะไม่เข้าก็ลองเสี่ยงยิงไกลดูบ้างครับในทุ่มครับเดฟครับคืนให้เฮง เฮงมาฟังครับตามคืนมาครับโน้ตครับ ขยับสูงขึ้นมาครับโน้ตยัดเข้าในมาป๊อกพลิกมาลูกนี้เท้าซ้ายแค่ปั๊มบอลลูกนี้ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ของเดอะบูครับเดินเกมลุกใส่เต็มสูงครับตั้มพาบอลกระชากไปเองครับตัดไปสั้นๆครับเดฟ โดนประกบ2-2ครับแล้วได้ครับเก่ง หาจังหวะสวนครับเก่งด้วยกับเจ้าเต้ครับ เก่งครับพาบอลไปครับใช้ตัวบังครับ ครองบอลได้ครับ ปั๊มบอลมาที่เอ็มครับ ส่วนประกบ2ครับเดฟได้บอลครับพอสั้นๆครับมาที่เฮง เฮงมาที่ตั้มครับตั้มเท้าซ้ายยิงยังติดบล็อกครับจะซ้ำอีกทีครับโดนบล็อกครับแม่แล้วเป็นบอลของยักษ์เขียวจะสวนเร็วมาที่เจ้าเก่งครับ จ่ายขนานเส้นขึ้นมาเบสดันสูงขึ้นมาข้างในมีทางด้านของเอฟประกบอยู่ครับแม่เปิดยังติดครับ ยังได้ทุ่มนะ เปลี่ยนตัวครับของยักษ์เขียวครับ เอ็มก็ยังใช้ตัวบังครับ <laughs> แต่เข้าด้านในก็ชาแลบครับ นี่ได้เป็นเตะมุมนะของยักษ์เขียวครับทางซ้ายครับ ยิงไปแล้วคือทางด้านของเหน่งครับ มาที่เสาแรกครับ แล้วเหน่งตัดได้ครับพยายามจะเปิดเป็นคืนให้เดฟหนุนมาแล้วดักได้ครับเดฟปล่อยให้เฮงครับ เฮงกระชากขึ้นมาครับเฮงไหลให้เดฟครับเดฟเปิดมาเล่นซัดตะจ่อโอ้โหยิงไม่เต็มเท้าครับแล้วของพอครับยังได้ครับตั้มตัดเข้าในมาที่เฮงเฮงแหวกมาแล้วจิ้มให้ตั้มตั้มเท้าซ้ายวางยัดเข้าไปไม่ผ่านเอ็มครับขอสั้นๆมาครับเก่งจะสวนเร็วแล้วครับเก่งแทงมาไม่ผ่านเต้ครับบล็อกตัดได้ครับมีเวลาเลี้ยงเข้าไปไหลให้เดฟมีเวลาแล้วเปิดเข้าในมายังไม่ผ่านครับโอ้โหเดฟไม่ยิงครับก็จะให้เพื่อนครับแล้วโดนตัดสวนขึ้นมาครับอยู่ที่เอ็มไหลมาเก่งมีเวลาเก่งเปิดยังติดครับโนต้องลงมาช่วยครับเต้กระโดดมาอีกทีนึงเอาแล้วเก็บได้เลยครับมาที่เดฟครับหลุดมา3-3ครับเดฟข้ามหลอกเข้าขวาแล้วโดนทางด้านของเบสที่ประกบครับแหมแล้วลูกนี้ครับ ได้เป็นบอลของเดอะบูก็เปิดมา2-2เองได้มงจ่อๆแล้วเรียบร้อยเลยครับเอาจนได้ครับแหม เดอะบูครับ นี่ครับ ตีเสมอสำเร็จครับ เป็น1-1ครับนี่ครับได้ลูกเตะผมก็เล่นเปิดมาก็โหม่งเข้าไปเลยครับ
เปลี่ยนได้กี่คนอ่ะ ทั้งหมดนี่ทั้งหมดเหรอ หรือครึ่งละห้า ครึ่งละห้า บอกจานครึ่งละห้า
ตอนนี้ครับ กลับมาเท่ากันครับ เปลี่ยนตัวครับผู้ตัดสินฮะ เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนใครครับเรียกเพื่อนเลยครับรอเพื่อนออกมาแล้วค่อยเข้าไปครับ เป็นโตโต้ครับลงไปครับแทนเหน่งครับ สกอร์นี้เท่ากันครับ1-1ครับ เกมต้องบอกว่าสูสีครับ บีที่สั่งขึ้นดันขึ้นไปครับวางหยอดมาแล้ว พยายามจะโมงครับแล้วเก็บได้ครับเดฟคืนตั้มเท้าซ้ายยิงมาที่เสาสองแล้วแม่ ฉลับทางด้านของเบสครับออกหลังครับ เตะมุมครับแม่ นี่ครับประตูที่ได้ก็จากลูกเตะมุมนี่แหละ หยอดมา โมงได้ครับของเดอะวูฟจะสวนเร็วมาครับเอ็มพาบอลขึ้นมาไหลให้เก่งครับ เก่งจี้เข้าหาประตูครับจี้มันสั้นมาตวัดยิงยังติดบอลครับจะซ้ำดับสองไม่ได้ครับแม่บอลนี้ออกไปก่อนครับ ยังได้เตะมุมนะทางซ้ายครับของยักษ์เขียวครับ ในช่วงท้ายเกมนี้เก่งค่อนข้างที่จะบีบหัวใจเลยครับ แหมต้องบอกว่าถ้า ประตูเดียวนี้ตัดสินได้เลยครับ หยอดเข้ามาได้โป่งแม่กดไม่ลงครับเอ็มครับ แม่ได้ตั้งศีรษะโหม่งครับ ออกหลังครับตั้งเตะขึ้นมาครับเดอะวูฟจอดมา เอกยังโหม่งดักได้ครับป๊อกแถวสองเก็บได้ครับป๊อกตัดมาเฮง บิดให้ป๊อกแล้วโตโต้สกัดได้ลูกนี้แล้วมีเสียงนกหวีดครับฟาวครับ ฟาวไปแล้วครับมีเสียงนกหวีดครับ ต้องดูอากาศนิดหนึ่งครับทางด้านของเบสครับ
Everybody put your hands in the air.
จังหวะการเข้าบอลก็ต้องระวังกันนิดนึงนะฮะใจเย็นกันนิดนึงครับ เย็นตามสภาพอากาศไปเลยนะฮะ เย็นตามเสียงนกหวีดนะครับถ้ามีเสียงนกหวีดก็ ฟังคำตัดสินนิดนึงครับ
You don't get them girls loose, loose. You don't get the world loose, loose. You don't get money,
Mr. Worldwide.
But I do, I do. You don't get them girls loose, loose. You don't get the world loose, loose. You don't get money, ooh, ooh. But I do, I do.
I say y'all having a good time out there.
I'm running through the world like a running back. Scarface world's running back. 30,000 people in here know me. 80,000 people in London, 90,000 people in Morocco, and I'm just getting warmed up. Catch me with Red One in Stockholm, Beirut Cafe, get my drink on. While all the pretty women hit the hookah. All of them sweet, I Dale di fruta, dale di fruta. They can't, they won't, they never will. Stop the party. They can't, they won't, they never will. Stop the party.
I say y'all having a good time out there.
จะไหวหรือเปล่าครับ ทางด้ ของเบสครับ เอาละฮะลุกขึ้นมาเล่นได้ครับแม่ยังไงจังหวะการกระทบกระทั่งกันครับ อย่าไปมีของแถมครับใจเย็นกันนิดนึงนะ อ้าวแล้วหยอดไปลูกนี้แล้ว เข้าเลยครับโอ้โหนี่ครับบอลลงพื้นแล้วไม่โดนใครครับ แม่ นี่ครับเป็นยักษ์เขียวครับยิงขึ้นนำครับ 2-1 ครับ ตอนนี้เกมอยู่ในช่วงทดเจ็บทดเวลาเจ็บนี่3 นาทีครับทดเจ็บนี่3 นาทีนะฮะ คู่ต่อไปนี่เป็นบิกินเนอร์กับนายพลครับเตรียมตัวได้เลยนะฮะคู่นี้ทดเจ็บ3 นาทีครับ เป็นยักษ์เขียวครับพลิกขึ้นนำครับอยู่2-1ครับแต่เกมยังไม่จบครับยังมีเวลา3 นาทีครับทางด้านของเดอะบูครับขึ้นมาทางซ้ายครับเต้เปิดเข้าในครับเฮงกลับตัวยิงฉลับแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ฮะทางด้านของเฮงครับเบิ้ล2ครับให้เดอะบูครับตีเสมอสำเร็จครับเป็น2-2ครับ นี่ครับเอาจนได้ครับ นี่ครับเกมยังไม่จบอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ กลับมาเท่ากันครับ2-2ต้องบอกว่าเกมค่อนข้างที่เตียนมากครับ วันนี้ครับเฮงครับ เฮงสมชื่อครับ คนเดียว2 ลูกครับ เตะเสร็จแบบนี้เขาก็จะพาไปเลี้ยงติ่มซำนะฮะเนื่องจากเขายิงได้2 ประตูครับคนเดียวครับ <laughs> ถ้าเขาทำแฮตทริกได้นี่จะให้ลูกบอลกลับบ้านนะฮะแต่ว่าจ่ายมา 2,000 นะครับพร้อมกับติ่มซำอีก5 ถาดนะฮะ วางยาวมาโป่งได้ครับ ใจเย็นนิดนึงครับตอนนี้เดฟครับเดฟใจเย็นเลยฮะจังหวะต่างคนต่างเล่นบอลครับเดี๋ยวหยุดเกมมาครับหยุดเกมก่อน เดฟครับจังหวะ ออกมาเล่นบอลครับกระทบกระแทกกันธรรมดาครับออกมาเลยครับเดฟครับ ไม่มีอะไรครับจังหวะเล่นบอลธรรมดาครับเดฟ เอาเปลี่ยนตัวเลยครับเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวเลยครับเดอะวูฟครับ เปลี่ยนตัวเลยครับเดี๋ยวใจเย็นเลยฮะมันไม่มีอะไรครับจังหวะขึ้นบอลธรรมดาครับ ออกมาไหมครับเดฟครับใจเย็นเลยฮะมันไม่มีอะไรครับเกมธรรมดา ออกมาพักครับเดฟนะ ตัวเองก็พลาดใบเหลืองอยู่แล้วใจเย็นเลยครับ ครับได้เป็นลูกตั้งเตะครับ วางยาวอ้าวแล้วยังไงครับเอาวีไปปัดแล้วจะซ้ำแล้ว เรียบร้อยไปเลยครับ นี่ครับ นี่ไปเลือกปัดครับไปปัดชนคานแล้ว โดนซ้ำเข้าไปครับแม่ จริงๆลูกนี้ถ้าบีปล่อยเข้าก็ไม่ได้ประตูนะฮะ กลับมา เป็น 3-2 ครับเตเปิดมาแถว2ไม่มีใครครับเอาแล้วจะจ่ายติด เดสต้องหนุนสูงขึ้นมาครับ ออกหลังครับเป็นลูกตั้งเตะครับ แต่เพื่อนดันเข้าในแล้วครับจอดมา แล้วแม่ถึงทางด้านของกล้องครับรับไม่ได้ครับ วางยาวมาเก็บลงครับยักษ์เขียวหลุดมา2-1ซัดลูกนี้ชนเสาแล้วเรียบร้อยครับแม่ชนเสาท่านในครับแม่นึกว่าไม่เข้าครับครับหนีไปเป็น 4-2 เลยครับยักษ์เขียวครับแม่เมื่อกี้ครับเดอะวูฟเสียสมาธิไปนิดนึงครับ แล้วโดนยักษ์เขียวนี่สวนขึ้นมาครับแม่ซัดไม่เหลือครับ ก็ว่าคลายความกดดันครับ ยิงไกลมาลูกนี้แม่โอ้โหไม่เข้าครับแล้วหมดเวลาครับแต่เชิญกันครับนักทั้งสองทีมครับที่กลางสนามกันครับจะเพิ่งมาครับแสดงสปิริตด้วยครับนี่ครับเกมค่อนข้างที่จะเบียดกันครับก็เข้าใจครับการสู้กันก็สู้กันในเกมครับจบเกมก็ยุติครับ กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับมิตรภาพยังคงอยู่ครับเชื่อว่าทั้งสองทีมต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีครับทั้งเดอะวูฟและก็ยักษ์เขียวครับ ผมก็รู้จักเป็นอย่างดีครับ จบเกมก็บรรยากาศก็ผ่อนคลายครับ ตามคำตัดสินไปเลยครับ จังหวะไหนที่กระทบกระทั่งกันบ้างครับเตะบอลก็ธรรมดาครับขอโทษขออภัยกันไปก็จบครับ นี่ครับสปิริตที่แท้จริงครับของนักกีฬาครับ ชนะอะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับชนะใจตัวเองนี่แหละ